ทุจริตประพฤติมิชอบ มันยาวคนเรียกยากส่วนใหญ่คนก็เรียก corruption corruption มันเป็นภาษาต่างด้าวภาษาอังกฤษอะนะฮะแต่ผมจะพูดศัพท์ง่ายๆไทยเนี่ยที่เข้าใจผมว่า corruption ก็คือโกง โกงนี่คืออะไรโกงก็คือผิดศีลข้อสองและข้อสี่รวมกันข้อสองก็คือไปยักยอกเอาทรัพย์สินที่ไม่ควรได้มาเป็นของเราด้วยการโกหกหลอกลวงของที่ไม่ควรได้มาเป็นของเราอะไรต่างๆอย่างเงี้ยการโกงการคอร์รัปชันส่วนใหญ่ๆคนก็จะคิดถึงพูดถึงคอร์รัปชันนึกถึงอะไรนึกถึงระหว่างรัฐกับเอกชนคนก็จะไม่นึกถึงว่าการประมูลการฮั้วประมูลการจ่ายใต้โต๊ะเพื่อเปลี่ยนสิ่งที่ผิดกฎหมายให้ถูกกฎหมายคนก็จะไปเนี่ยนึกถึงหน่วยงานราชการหรือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการมีอำนาจในการป้องกันการทำผิดกฎหมายอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ช่วยให้คนทำผิดกฎหมายเปลี่ยนผิดให้เป็นถูก ผมว่าระหว่างรัฐกับเอกชนเนี่ยสิ่งที่คนโกงกันมากแล้วจะตั้งแต่น้อยไปถึงมากเนี่ยก็คือโกงภาษีกลับด้านกันนะก็คือคนโกงรัฐ โกงอะไรโกงภาษีทำบัญชีสองเล่มเสียภาษีไม่ตรงตามความเป็นจริงอะไรเงี้ยนี่คือโกงมากที่สุด <laughs> กระจายไปเยอะเลยเพราะว่าถ้าระหว่างรัฐกับเอกชนที่คนประประมูลงานคนไปขายของให้รัฐเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่คนที่ติดต่อขายของให้รัฐหรือขายบริการให้รัฐนะมันเป็นส่วนหนึ่งทุกคนเนี่ยต้องเสียภาษีแต่ถ้าคนที่มีช่องทางทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยที่ทำบัญชีสองเล่มเสียภาษีไม่ถูกเนี่ยนี่คือโกงภาษีหมด องค์กรที่ทุจริตที่นู่นนี่ประพฤติมิชอบมันเสียยังไงเหรอมันผมว่าเทียบเหมือนกับต้นไม้ที่เป็นโรคต้นไม้ที่เป็นโรคเนี่ยมันมีหนอนบ่อนไส้มันมีอะไรแมลงมากัดกินนู่นนี่เนี่ยเนี่ยนะมันก็ต้นมันก็ไม่สมบูรณ์ก็ให้ดอกผลที่ไม่ดีสัตว์ก็เหมือนกันเป็นโรคคนเป็นโรคเนี่ยก็จะมีปัญหาก็จะทำอะไรได้ไม่เต็มที่ไม่สมบูรณ์คือดูง่ายๆเนี่ยถ้าบริษัทเนี่ยนะรายได้เยอะแต่ผลบัญชีออกมาขาดทุนเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าบริหารไม่เป็นหรือเป็นเพราะว่าแมกโครเศรษฐกิจมหภาคไม่ดีเหรอหรือเพราะอะไรแล้วบริษัทอื่นๆในธุรกิจเดียวกันหรือคล้ายคลึงกันเขาเป็นยังไงเขาเป็นไหมก็ดูอย่างนี้ก็ด้านหนึ่งในทางตรงข้ามกับการทุจริตประพฤติมิชอบคือความโปร่งใสหรือธรรมาภิบาลธรรมาภิบาลคือนำด้วยธรรมธรรมะคือสิ่งที่ดีที่ถูกต้องที่ดีงามถ้าภาษาอังกฤษว่า righteousness คือคนจะแปลว่าคุณธรรมคือทำในสิ่งที่ดีกับคนอื่น เราไม่ทำร้ายคนอื่น เราไม่ทำร้ายประเทศชาติ เราไม่ทำร้ายคู่ค้า เราไม่ทำร้ายลูกค้า เราไม่ทำร้ายพนักงานต่างๆ อย่างนี้ทั้งหลายทั้งปวงอย่างศุภาลัยเราจะบอกพนักงาน ผมจะบอกพนักงานว่าขึ้นชื่อว่าศุภาลัยต้องไม่โกง เราไม่โกงลูกค้า เราไม่โกงพนักงาน เราไม่โกงผู้ถือหุ้น เราไม่โกงซัพพลายเออร์ผู้รับเหมาคู่ค้าต่างๆของเราไม่โกงสังคม คือเราทำไมต้องทำอย่างนี้ เพราะว่านี่คือความยั่งยืนและเจริญเติบโต ถ้าเราเป็นต้นไม้ที่ไม่มีโรคเราก็จะเติบโตได้งอกงาม บริษัทที่ดีเนี่ยที่มีธรรมาภิบาลที่ดีเนี่ยก็จะเจริญเติบโตได้อย่างยั่งยืน เติบโตได้เรื่อยๆ ทีนี้ก็มาดูผลประกอบการสิ บริษัทที่มีธรรมาภิบาลที่ดีก็จะมีกำไรดี แล้วเติบโตได้อย่างยั่งยืนด้วย ถ้าองค์กรภายใน ถ้ามีการคอร์รัปชันนะฮะ มันก็หรือมีการโกงนะก็คือพนักงานโกงบริษัทก็จะทำไมก็จะมีอะไรต่างๆที่ไม่ควรจ่ายที่บริษัทต้องเสียไป คืออย่างนี้เราดูบริษัทจดทะเบียนจริงๆอ่ะโดยทั่วไปก็คือมีระบบบัญชีที่โปร่งใสกว่า มีธรรมาภิบาลที่ดีกว่าบริษัท นอกตลาด แต่ที่นี้เราต้องเข้าใจว่าคือบริษัทนอกตลาดอย่าง เอส เอ็ม อี ก็น่าเห็นใจเขาก็คือเขาจ่ายดอกเบี้ยแพงทำอะไรก็ยาก economies of scale ก็ไม่มี ก็พยายาม ก็เข้าใจหัวอกเขาเขาก็พยายามไปดิ้นรนหาวิธีที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรต่างๆแต่ว่าถ้าบริษัทที่แข็งแรงเนี่ยเติบโตได้อย่างยั่งยืนต้องเป็นองค์กรที่มีธรรมาภิบาลที่ดี มันก็จะแสดงผลออกมาด้วยกำไรที่ดีและเติบโตอย่างยั่งยืน ค่าใช้จ่ายก็จะต่ำค่าใช้จ่ายต่ำเนี่ยนะมันนอกจากมี economy of scale ก็คือต้องโปร่งใส ถ้าไม่โปร่งใสก็ไปจ่ายนู่นจ่ายนี่อะไรที่ไม่ควรจ่ายสารพัดมันก็เหมือนอย่างองค์กรอย่างรัฐบาลต้องไปจัดซื้อจัดหา บริษัทเอกชนก็ต้องจัดซื้อจัดหา ถ้ามีนอกมีในมีอะไรสิ่งที่ไม่เหมาะสม มีคนในบริษัทที่ทำอะไรที่ประพฤติมิชอบ มันก็จะทำให้บริษัทกำไรน้อยลงผลก็ออกมาไม่ดี ก็จะเป็นลักษณะนี้ เราไม่ใช่ต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมาย เราจะต้องถูกศีลธรรมด้วย การผิดกฎหมายเนี่ยก็ต้องพยายามไปวิ่งเต้น คือถ้ามันมีหรือแม้กระทั่งมีเทาๆเนี่ยตีความเอ๊ะมันผิดหรือมันผิด ต้องพยายามไปวิ่งเต้นอ่ะต้องมีจ่ายค่าวิ่งเต้นเพื่อให้มันถูกกฎหมายใช่ไหมฮะถ้าเราทำถูกกฎหมายเราก็ไม่ต้องไปห่วง เพราะไอ้การที่ต้องไปจ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมี แล้วถูกศีลธรรมด้วยคนก็เชื่อถือก็จะทำให้ชื่อเสียงบริษัทดี คนเชื่อลูกค้าเนี่ยซื้อด้วยนอกจากความพอใจแล้วคือเชื่อใจเป็นบริษัทที่ดีก็จะทำให้ขายดี คนค้าขายกับเราเขาก็เออบริษัทนี้ดีนะ ขายของเนี่ยจ่ายตรงเวลา การโกงเนี่ยการทำอะไรที่ไม่ค่อยถูกต้องแม้กระทั่ง เช่น จ่ายเงินช้า ตกลงไว้เออหนึ่งเดือนจ่ายเงิน สิบห้า วันจ่ายเงิน แล้วพยายามดึงไป อันนี้ก็เหมือนไปโกงซัพพลายเออร์ซัพพลายเออร์เราผู้รับเหมาเราก็จะชอบศุภาลัยเรามากเลยที่ว่าจ่ายเงินตรงเวลาเป๊ะๆเพราะว่าเขาหมุนเงินตลอด คือถ้าเราจ่ายเขาช้าเขาก็ไม่มีเงินจะไปจ่ายคนงาน ไม่มีเงินจะไปจ่ายอย่างอื่นต่อเขาก็จะไปผิดนัดกับคนอื่น แล้วเขาก็ต้องไปแลกเช็คก็ต้องไปกู้เงินเสียดอกแพงๆนั่นนี่คือคือสิ่งที่เราช่วย ผู้นำต้องเป็นตัวอย่าง ซี อี โอ ของแต่ละบริษัทเราต้องทำเป็นตัวอย่าง ก็คือถ้าถ้าคุณพูดถึงบริษัทอสังหาเนี่ยถ้าจะมีคอร์รัปชันภายใน เช่นไปซื้อที่ดินแล้วก็บวกขึ้นไป หรือไปกินนายหน้าหรือมีส่วนต่าง อันนี้ก็เราก็ไปดูบัญชีสิ บริษัทกำไรดีไหม ขายได้เยอะทำไมกำไรแค่นี้ทำไมบริษัทหนึ่งกำไรมากกว่า แล้วก็เติบโตได้เรื่อยๆ ผมว่าอันนั้นก็จะเป็นตัวบอก อย่างศุภาลัยในปีที่แล้วเราได้บริษัทดีเด่น ผลประกอบการในด้าน financial ratio ต่างๆ ที่เทียบกับบริษัท top สิบ ก็อันดับหนึ่งจัดอยู่อันดับหนึ่งนะ เพราะว่าคือไม่ว่าอย่างที่รู้เขาว่ากำไรอัตรากำไรขั้นต้น อัตรากำไรสุทธิต่อยอดขาย เอส เอ็น เอ ค่าใช้จ่ายการบริหารก็ต่ำสุดอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เป็นการบอกว่าธรรมาภิบาลเราต้องใช้ได้ เราต้องไม่มีอะไรที่ไปจ่ายสุรุ่ยสุร่ายหรือไม่จำเป็นหรือไม่ถูกต้องผิดกฎหมายผิดศีลธรรมอะไรเราเราไม่ทำประเทศก็มีระหว่างรัฐกับเอกชน ในการซื้อขายบริการสินค้าต่างๆ นั่นก็ส่วนหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของทางการเมืองเนี่ยการหาเสียง การซื้อเสียง อันนี้ก็ผิดก็โกง ใช้เงินซื้อนะซึ่งไม่ถูกต้อง แต่ผมว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะดีขึ้นเรื่อยๆเราเห็นดีขึ้นเรื่อยๆ การซื้อเสียงก็ลดลง เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ผล ซื้อจ่ายแต่เขาไปเลือกคนหนึ่งที่เขาชอบอะไรเงี้ยก็ก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วผมว่ามันก็มีหลักเกณฑ์มีกฎเกณฑ์ใหม่ๆนะที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีสมัยก่อนเนี่ยผมเด็กๆผมรู้สึกว่าเออไปอำเภอไปติดต่ออะไรไปโรงพักติดต่อมันมันยากมันนู่นนี่ต้องเออรู้จักคนต้องทิปต้องนู่นนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนี่ยนะหลายอย่างเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมากเลยอย่างสมัยก่อนเนี่ยไปเออไปขอพาสปอร์ตใช้เวลานาน เดี๋ยวนี้ก็สะดวกการติดต่ออำเภอไปทำบัตรประชาชนก็เร็วแล้วไม่ต้องจ่ายอะไรเลย ประเทศที่เจริญเติบโตก้าวหน้าเร็ว ประเทศที่เน้นความสำคัญของธรรมาภิบาล เน้นความสำคัญของการปราบปรามการโกงนะออกกฎเกณฑ์ที่เข้มงวด และเอาผิดคนโกงอย่างจริงจังประเทศพวกนั้นนะก็เป็นตัวอย่าง ประเทศจีนเป็นประเทศใหญ่เมื่อก่อนสร้างประเทศใหม่ๆเดียวหลายสิบปีก่อนกฎเกณฑ์อะไรยังไม่ดีนะก็มีคนโกงมีอะไรเขาก็ปราบปรามประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหลายหลายสิบปีต่างๆผมว่าเดี๋ยวนี้น้อยลงเยอะประเทศถึงเขาเขาถึงเจริญเติบโตได้มากโตเร็วโตได้อย่างยั่งยืน ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำมาได้เรื่อยๆประเทศเล็กๆใกล้เราก็สิงคโปร์แล้วผมว่าหลายๆประเทศก็ดีอย่างญี่ปุ่นก็เป็นตัวอย่างที่ดีเราไปลงทุนในออสเตรเลียออสเตรเลียก็การขออนุญาตช้าเร็วก็เรื่องหนึ่งนะบางเรื่องก็เป็นเดือนสองเดือนแต่ไม่มีการจ่ายใต้โต๊ะใดๆเลยเราทุกอย่างคือคือถูกต้องหมดแล้วในประเทศไทยเราก็เหมือนเราเราไม่ทำผิดกฎหมายเราต้องไปจ่ายอะไรไม่มี ภาครัฐก็มีองค์กรต่างๆ หน่วยงานอิสระที่มาป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันก็มีอยู่แล้วก็ดีแล้วขององค์กรเอกชนก็มีคณะกรรมการต่อต้านคอร์รัปชันซึ่งนำโดยเมื่อก่อนตั้งแต่หอการค้าร่วมกับสมาคมบริษัทจดทะเบียนกับสมาคมกรรมการบริษัทไทยอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็หลายๆองค์กรเนี่ยร่วมกันก่อตั้งเนี่ยเราก็ไปเป็นส่วนหนึ่งแล้วช่วงหลังก็พัฒนาไปเป็นก็เรียกว่า ซี เอ ซี อ่ะนะฮะก็มีประกาศเจตนารมณ์มี certificate ให้มีให้ หนึ่ง สอง สาม ดาว สูงสุดก็ สาม ดาวนะแล้วก็อีกขั้นหนึ่งก็คือบริษัทใหญ่ บริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่ เราก็ต้องหาแนวร่วมเพื่อไปช่วยซัพพลายเออร์ต่างๆของเราเนี่ยผู้รับเหมาของเราให้มาเป็นส่วนร่วมในการต่อต้านการโกงอย่างเงี้ยมีแนวร่วมแล้วก็ชวนพวก เอส เอ็ม อี ต่างๆเนี่ยบริษัทใหญ่ๆก็ดีอยู่แล้วแต่บริษัทขนาดกลางขนาดเล็กให้มามีส่วนร่วมเห็นความสำคัญของการต่อต้านการโกงยกตัวอย่างง่ายๆก็คือถ้าเริ่มจากเล็กๆก็คือ no gift policy ปีใหม่คือเทศกาลต่างๆคุณไม่ต้องเอาของอะไรมาให้นะแล้วเราก็ไม่รับนะเราก็ร่วมกันอย่างนี้และนี่คือเรื่องเล็กๆเล็กๆเนี่ยไม่ทำมันก็ขยายไปสู่เรื่องใหญ่ๆ